บอย-เจี๊ยบ เปิดภาพโมเมนต์หวานท้ายรถพุ่มพวง แต่แคปชั่นพูดถึงวัคซีน โดนใจแฟนๆ แห่กดไลค์ให้รัวๆ เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ลงมือช่วยเหลือผู้ประสบวิกฤตโควิด สิบเก้า อย่างเต็มกำลัง สำหรับเจี๊ยบ พิจิตราและสามี บอย พีซเมกเกอร์ โดยทั้งคู่ลงทุนควักเงินในกระเป๋า สร้างไอเดียเก๋ ประดิษฐ์รถพุ่มพวงให้เป็นรถปันสุขปันอิ่ม ส่งผ่านกำลังใจไปตามล้อวิ่ง ไปตามถนนเข้าไปยังชุมชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และลอกที่สาม ที่กำลังหนักและสาหัสมากอยู่ในขณะนี้ รวมทั้งช่วยทีมงานลงมือจัดขนอาหารยังชีพ ขึ้นจัดใส่รถพุ่มพวงเองกับมืออย่างตั้งใจ ซึ่งทั้งคู่ตั้งเป้าหมายว่าจะทำจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ทุกคนต้องได้อิ่มท้อง เพื่อจะได้มีพลังไว้สู้ต่อในวันต่อไป เรียกว่าได้ใจคนไปเต็มๆ สำหรับน้ำใจของทั้งคู่ ที่ได้นำรถกับข้าวเคลื่อนที่หรือรถพุ่มพวง ไปแจกของสดของแห้งของยังชีพ ให้กับคนที่เดือดร้อนในทุกกรณี ที่ทั้งคู่บอกว่ามารับได้ฟรี และไปแจกแบบเข้าถึงชุมชนจริงๆ เพื่อช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ และภาพน่ารักน่ารักล่าสุดของบอย-เจี๊ยบ ที่ได้โพสต์ภาพหวานกัน และมีฉากหลังเป็นรถพุ่มพวง พร้อมกับแคปชั่นที่หลายคนอ่านแล้ว ต้องกดไลค์ให้ทันทีกับแคปชั่นที่เจี๊ยบ พิจิตรา เขียนไว้ว่า ไฟเซอร์ยังไม่มาแต่ไฟแนนซ์จะมาแล้ว แคปชั่นเกี่ยวกับวัคซีนที่สั้นๆ แต่อ่านแล้วโดนใจแบบนี้ แฟนๆ ก็เลยปาหัวใจให้รัวๆ กับคู่บอย-เจี๊ยบไปเลยละจ้า